อร่อยอ่ะ โอ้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 วันนี้มากิน 6 eggs 6 way กันค่ะ กับ 6 เมนูไข่สารพัดหน้าทุกคน คือตื่นเต้นมากนะคะ แต่ก็ต้องกินแล้วเดี๋ยวฉันจะมาคอมเมนต์ให้ดูว่าเมนูไหนกินได้เมนูไหนกินไม่ได้ เมนูแรกก็คือไข่หน้าแซลมอนดองนะคะ เดี๋ยวเราจะมีซอสหม่าล่ามาด้วยนะคะ โอ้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  อร่อยเมนูนี้กินได้ความแซลมอนดองด้วยอะเนาะมันแบบว่ามันเข้ากันนะเมนูที่สองไข่หน้าวาซาบิราดด้วยโชยุญี่ปุ่น โอ้โอ้โอ้ขอให้มันไม่ขึ้นจมูกแล้วกัน เฮ้ยอร่อยอร่อยแบบตื่นๆนะตื่นๆเค็มๆอะไรอย่างเงี้ยอร่อยดี อันนี้ไข่หน้าชีสค่ะ ซอสเกาหลีโซะโซะเฮ้ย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 ดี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  อร่อยอ่ะ มันให้ความรู้สึกแบบละมุนนัว มีความแอบเผ็ดต่อมา ไข่หน้าส้มตำปูปลาร้าอ่ะมด มันอิ่มอ่ะ ต่อไปเป็นเมนู ไข่ต้มกิมจิ ไข่กุ้ง ข้ามได้เลยปะวะ เป็นเมนูที่ไม่ควรกิน กิมจิก็อยู่ส่วนกิมจิ ไม่ต้องมาอยู่กับไข่ต้ม ไม่ต้องอยู่อะไรทั้งนั้น และเมนู สุดท้ายก็คือไข่หน้ามาม่าผัดซอสเกาหลีกับยำสาหร่ายราดเข้าไปวิมีไข่กุ้งด้วยรสนะ อร่อย จบไปแล้วกับการรีวิว 6 eggs 6 way นะคะสำหรับใครที่อยากให้ส้มไปรีวิว 6 eggs 6 way หน้าอะไรอีกนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างได้เลยค่ะ